สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมุ่งหวังให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพมั่นคง ได้นำมาสู่โครงการฟาร์มตัวอย่างทั่วทุกภูมิภาค เช่นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริอำเภอคลองหอยโข่งนับเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตรที่น่าสนใจของจังหวัดสงขลา
นายประภาสสุวรรณรัตน์หนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรงไทย ปัจจุบันคือปราชญ์ชาวบ้านของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา โดยกองพลพัฒนาที่ 4 ซึ่งเมื่อเดือนธันวาคมปี 2559 นายประภาสได้เข้ามาเรียนรู้ด้านการเกษตร ภายในฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ ซึ่งมีหลายฐานการเรียนรู้ โดยสนใจการเลี้ยงผึ้งโพรง เพราะต้องการต่อยอดเป็นอาชีพเสริม ซึ่งมีวิทยากรถ่ายทอดการทำกล่องเลี้ยงผึ้ง วิธีล่อผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติให้เข้ารัง การจัดเก็บน้ำผึ้งให้ถูกวิธี
ทุกอย่างในขั้นตอนการเลี้ยงทั้งหมดนะครับจะได้รับการฝึกอบรมทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะทฤษฎีนะครับ ฝึกแล้วก็ให้ปฏิบัติจริง พอปฏิบัติจริงเสร็จแล้วนะครับ พอพวกเรากลับไปก็ มีการต่อยอดคือเพิ่มจำนวนกล่องที่เลี้ยงขึ้น ทุกคน ภายในปี 2560 ก็ทางกลุ่มก็ประสบความสำเร็จนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มเพิ่มขึ้นทุกคนครับ
ผึ้งโพรงจัดเป็นแมลงเศรษฐกิจที่น่าสนใจช่วยรักษาระบบนิเวศโดยรอบซึ่งเมื่อปี 2560 ได้ก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนผึ้งโพรงแปลงใหญ่มีสมาชิก 58 คนช่วยกันดูแลน้ำผึ้งให้มีคุณภาพดีทั้งควบคุมความชื้นและระดับความหวานให้ได้มาตรฐาน โดยปลายเดือนเมษายนจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตให้น้ำผึ้งประมาณ 3-15 กิโลกรัมต่อรังจำหน่ายกิโลกรัมละ 400 บาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 บาท
โดยธรรมชาตินะครับผึ้งโพรงเนี้ย จะเป็นแมลงเศรษฐกิจเป็นแมลงที่ ไม่ชอบสารเคมี ถ้ามีสารเคมี ผึ้งจะไม่อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เป็นลำดับแรก ให้กับชุมชนก็คือ ทำให้ระบบนิเวศของชุมชน ดีขึ้นเพราะไม่มีการใช้สารเคมี ทำให้ในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ผึ้งโพรงเป็นผึ้งที่มีอัตราการแยกรังค่อนข้างสูงและจะทิ้งรังเดิมเมื่อสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสม เกษตรกรจึงต้องทำกล่องไม้ให้ผึ้งอาศัยเพื่อความสะดวกต่อการเก็บน้ำผึ้งผู้ที่เลี้ยงผึ้งโพรงให้ประสบความสำเร็จได้นั้นต้องมีใจรัก อดทนเข้าใจในพฤติกรรมของผึ้งซึ่งนอกจากจะจำหน่ายน้ำผึ้งแล้วผลิตภัณฑ์ทุกส่วนที่ได้จากผึ้งอาทิพิษผึ้งไขผึ้งเกสรและนมผึ้งยังสามารถนำไปแปรรูปมีประโยชน์ต่อร่างกายและทางการแพทย์เพื่อใช้รักษาหรือบำบัดโรคได้อีกด้วย จึงนับได้ว่าโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างแท้จริง
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิด -19 ซิโนฟาร์มให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง วันนี้ที่โรงพยาบาลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาสาธารณสุขจังหวัดได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พร้อมด้วยอาสาสมัครพอสวจังหวัดนครราชสีมาให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์มซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสโดยมีผู้มารับบริการจำนวน 962 ราย นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ให้บริการเชิงรุกฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับกลุ่มเป้าหมายและผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมารับวัคซีนที่หน่วยบริการจำนวน 38 รายทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่จังหวัดสิงห์บุรีและเชิญถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์วัดบ้านกอกจังหวัดสระบุรี วันนี้ที่โรงเรียนเทศบาลทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่จังหวัดสิงห์บุรี2แห่งต่อเนื่องเป็นวันที่2เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยวันนี้เพิ่มปริมาณจาก 6,500 กล่องเป็น 9,500 กล่อง พร้อมกับจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีประกอบอาหารมอบแก่ประชาชนในพื้นที่วันละ 3,500 กล่อง ทั้งนี้การมอบอาหารแต่ละวันมูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังเชิญถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์และถวายปัจจัยแด่เจ้าอาวาสวัดบ้านกอกอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีเพื่อใช้ในการซ่อมแซมบูรณกุฏิที่พังเสียหายจากเหตุอุทกภัยครั้งนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ